รอยัง
คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวยหรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
สวัสดีครับผม DEFTV นะครับผมวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ยแม่งหน้าตาแม่งหล่ออย่างนี้ทำไมไม่มีแฟนวะ หล่อขนาดนี้แบบทำไมไม่หาแฟนอะไรน้องครับคือตอนนี้คือวันนี้เนี่ยพี่จะมีเรื่องมาจะ คือวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องจะมาสารภาพครับ ผมได้คบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ดีมากนะฮะก็ เราก็คบกันมาประมาณเกือบจะ10 เดือนเฮ้ยเกือบจะ10 ปีเลยนะครับ เราก็คบกันมาเกือบจะ10 ปีแล้วนะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นหน้าแล้วนะครับว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ข้างๆแล้ว <laughs> อะไรเฮ้ทำเป็นเขินหน้ากล้องมาเถอะเอ้ย แป๊บนึงเขาเขินน่ะแป๊บนึงนะ มาดิเฮ้ย มานี่ ห่วย อ๋อน้องเขาชอบให้แบบผมก้าวร้าวไงมันจะมาดีๆไหม ฟาดด้วยคีย์บอร์ดเลยนับ1 ถึง 3นะถ้ายังไม่มานะ จะมาดีๆไหม ใจเย็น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  โอ้ใจเย็นที่รักเราคุยกันได้นะ มานั่งด้วยกันที่รัก เราคบ ผมคบกันมาได้ประมาณเกือบจะ10 ปีแล้วทุกคนก็ หันมานี่ดิเฮ้ย หันมานี่ จะดื้อเหรอดื้อเหรอเราสองคนเนี่ยรักกันมากนะครับทุกคน เราสองคนนี่รักกันมากนะทุกคนเราก็ใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบจะ10 ปีแล้วนะทุกคนเป็นไง สวยนะ อู้ที่รักใจเย็นๆดี ผมให้ขับผ่านน่ะ เข้าใจไหม ก็วันนี้นะผมจะพาแฟนของผมเนี่ยไป เที่ยวนะครับผมว่าแบบแง้นๆน่ะก่อนอื่นเลยเราจะต้องใส่หมวกกันน็อกก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมมานะที่รัก พูดอะไร โอ้ที่รักผมไปเอาหมวกกันน็อกมาให้น่ะ โอ้พอดีเลยว่ะ ป้าที่รักพร้อมแล้วสินะเอาละทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแง้นกันเลย โอ้ my god ไอ้เหี้ยไม่มีคนมอง เอ้ยทำไมเขามองวะไอ้เหี้ยถ้ากูถ่ายคลิปไม่ได้เลยนะเว้ยเฮ้ยทำไมวะ โอ้โหมันมองทำไมวะเฮ้ย ไป ไม่ต้องมามองหน้าเลยนะ ไปไกลเลยไป ต้องมามองหน้าเลยนะ โอ้ยอย่ามองหน้าเลย จะเอา โอ้ยเหี้ย ปวดแขน